สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเล้าวอลเลย์นะครับมาเจอเจอพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้มาพูดถึงน้องๆชุด ยู สิบเจ็ด กันหน่อยแล้วกันนะครับทีมยุวชนหญิงทีมชาติไทยในรุ่นอายุต่ำกว่า สิบเจ็ด ปีนะครับหรือว่าชุด ยู สิบเจ็ด นะที่ตอนนี้ก็จะเตรียมตัวเดินทางไปทำการแข่งขันวอลเลย์บอลยุวชนหญิงอายุต่ำกว่า สิบเจ็ด ปีชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสี่ นะครับซึ่งก็จะเป็นรายการที่จัดขึ้นเป็นครั้งแรกนะครับผมโดยรายการนี้ไปไกลที่ประเทศเปรูเลยนะครับแข่งขันกันช่วงเดือนสิงหาคมหรือเวลาในการเก็บตัวฝึกซ้อมมีประมาณสักสองเดือนเนาะก็ไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยก็ได้มีการก็ให้แต่ละสโมสรต้นสังกัดของนักเรียนนะครับผมก็สามารถยื่นใบสมัครนะครับไปกับทางสมาคมแล้วแล้วก็สมาคมก็มีการเปิดคัดตัวกันไปนะฮะเป็นที่เรียบร้อยนะรวมถึงตอนนี้เนี่ยได้มีการประกาศรายชื่อนักกีฬาที่ผ่านการตัดตัวทั้งหมด สิบแปด คนนะฮะแล้วก็จะเข้าไปเก็บตัวฝึกซ้อมกับทางสมาคมกันแล้วนะครับแล้วก็จะมีการเข้าไปเก็บตัวฝึกซ้อมกันตอนนี้ก็ทางสมาคมได้มีการประกาศรายชื่อออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะทั้งหมด สิบแปด คนที่จะเดินทางไปเก็บตัวฝึกซ้อมนะก็ย้ำกันอีกทีรายการนี้ยุวชน ยู สิบเจ็ด ชิงแชมป์โลกนะครับก็จะเป็นรายการที่คัดเลือกมาจากการแข่งขันยุวชน ยู สิบหก ชิงแชมป์เอเชียเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ปีที่แล้วนะครับไปแข่งที่เมืองหางโจวประเทศจีนนะถึงแม้ว่าทีมไทยเราจะไม่ติดหนึ่งในสามซึ่งเป็นโควต้าอัตโนมัตินะครับแต่ว่าเราก็ยังได้สิทธิ์จากทีม ranking ของชุด ยู สิบเก้า นะครับที่ได้ไปแข่งขันในศึกชิงแชมป์โลกนะมันก็อยู่ในช่วงระยะเวลาคาบเกี่ยวกับการแข่งขัน ยู สิบแปด ชิงแชมป์เอเชียด้วยนะที่จังหวัดนครปฐมเพราะฉะนั้นเนี่ยนักกีฬาบางคนก็จะได้เล่นในชุด ยู สิบแปด ด้วยบางคนก็จะได้เล่นในชุด ยู สิบเจ็ด ด้วยก็จะคละเคล้ากันไปนะครับตอนนี้ทางสมาคมก็ประกาศรายชื่อออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปไล่เรียงกันดูนะครับว่ามีใครกันบ้างนะในตำแหน่งตัวเซตนะครับมีทั้งหมดสามคนนะครับณัฐนิชาแซ่เล้าจากโรงเรียนสุโขทัยวิทยาคมเซราแอนโคมาจากโรงเรียนสุรนารีวิทยานะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับแล้วก็ปันทิตาโคงนอกจากสุรนารีเช่นเดียวกันตำแหน่งหัวเสามีทั้งหมดเจ็ดคนนะครับประกอบไปด้วยธีรารัตน์นนทิงจากกาญจนาภิเษกวิทยาลัยกระบี่นะครับณัชยาทาแฮจากชุมชนป้อมเพชรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาฐานิตาเอี่ยมละออนะครับจากเทศบาลสามวัดชัยนวาสสุพรรณบุรีฟ้าใสสับโพธจากโรงเรียนปักธงชัยประชานิรมิตนครราชสีมาชนิดาภาช่องเจริญสุรนารีวิทยานครราชสีมาอักษรมณีโพสีดีวิทยาลัยเทคโนโลยีพณิชยการอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับแล้วก็จันจิราเพียรการจากสุรนารีวิทยานะครับจังหวัดนครราชสีมานะบอลเร็วมีทั้งหมดสี่คนนะครับปาริชาติศรีอินจากกีฬากรุงเทพมหานครจินดามณีพรหมประดิษฐ์จากชุมชนวัดหนองขอชลบุรีนะครับกัญญรัตน์เอี่ยมสะอาดจากวังจันทร์วิทยาแล้วก็ชนการฉิมทะเลจากสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรีนะครับแล้วก็ตำแหน่งวีหลังมีสองคนนะครับตรีทิพย์วิบูลย์จากโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยาหกตรีชดาสอนใจจากโรงเรียนราชินูทิศสองจังหวัดอุดรธานีนะครับแล้วก็ตัวรับอิสระสองคนด้วยกันนะครับประกอบไปด้วยสุพิชยาบุตรเหมจากกาญจนาภิเษกวิทยาลัยกระบี่แล้วก็สุภนิชากระจ่างวงจากโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยาหกนนทบุรีนะครับนี่ก็คือรายชื่อนักกีฬาทั้งสิบแปดคนนะครับที่มีการผ่านการตัดตัวในรอบที่สองแล้วก็จะเก็บตัว เข้าร่วมทำการแข่งขันนะครับหัวหน้าผู้สอนในชุดนี้ก็น่าจะเป็นโค้ชจรัญนะครับจรัญเนียมทับทิมนะซึ่งก็เป็นเฮดโค้ชของทีมชาติไทยในชุด ยู สิบหก ที่ไปแข่งขันแชมป์เอเชียเมื่อปีที่แล้วก็รับหน้าที่เป็นเฮดโค้ชเช่นเดิมการตัวฝึกซ้อมนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่เก้ามิถุนายนเป็นต้นไปนะครับนักกีฬาจะต้องไปรายงานตัวที่โรงเรียนชุมชนป้อมเพชรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับแล้วก็จะเริ่มเก็บตัวฝึกซ้อมตั้งแต่วันที่สิบมิถุนายนถึงวันที่สิบสี่สิงหาคมปีนี้นะครับผมซึ่งในการแข่งขันรายการนี้ก็มีการจับสลากแบ่งกลุ่มออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับทีมชาติไทยเนี่ยอยู่ในสาย บี นะครับร่วมกันกับตุรกีจีนแล้วก็เอกวาดอร์นะครับรายการนี้มีสิบหกทีมนะแข่งขันแบบพบกันหมดในแต่ละกลุ่มแล้วก็ยังไม่ตกรอบนะรอบที่สองเนี่ยจะเป็นการประกบคู่นั่นเองนะครับอันดับหนึ่งเจออันดับสี่แล้วก็อันดับสองจะเจอกับทางด้านของอันดับสามนั่นเองนะฮะแล้วก็จะประกบคู่กันไขว้กันไปจนถึงรอบชิงชนะเลิศนะครับรอบที่สองจะเป็นรอบสิบหกทีมสุดท้ายนะก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะครับผลงานของน้องๆทีมชาติไทยในชุดนี้น้องๆเดินทางไกลด้วยนะฮะรอบนี้ไปเปรูเดี๋ยวไปปีที่แล้วเนี่ยไปเล่นที่ประเทศจีนนะฮะก็อาจจะมีการตื่นสนามบ้างตกใจบ้างก็อย่าลืมว่านี่ก็คือเด็กอายุสิบหกปีนะที่จะเดินทางไปเล่นต่างประเทศเพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งกดดันหรือว่าคาดหวังผลการแข่งขันอะไรมากแล้วกันและยิ่งเป็นการแข่งขันชิงแชมป์โลกด้วยก็น่าจะเป็นงานหนักงานยากพอสมควรเหมือนกันสำหรับน้องๆนักกีฬารวมไปถึงทีมงานผู้ฝึกสอนนะฮะก็ติดตามเป็นกำลังใจสำหรับในรายการนี้นะครับจะทำการแข่งขันในระหว่างวันที่สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่สิงหาคมนี้นะครับรอติดตามกันได้น่าจะถ่ายทอดสดทาง YouTube ของ Volleyball World แหละก็รอดูกันได้นะครับผม ทีนี้มาต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องของทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะครับตอนนี้ในทางสมาคมเขาก็มีกิจกรรมนะครับโครงการ Progress to Success นะครับผมก้าวหน้าสู่ความสำเร็จนะเป็นโครงการที่เขาเรียกว่าโครงการ Next Gen ที่ทางสมาคมเขาก็ทำกันมาตั้งแต่นานแล้วแหละหรือเอาจริงโครงการพวกนี้มันก็ต่อยอดมาจากโครงการเด็กยักษ์ที่สมาคมเคยทำมาก่อนหน้านี้แหละนะครับก็เรียกนักกีฬายุวชนเยาวชนที่ฝีมือดีจากแต่ละโรงเรียนทั่วประเทศเข้ามาเก็บตัวฝึกซ้อมกันแล้วก็ช่วงหลังเนี่ยเขาเรียกว่ามีโครงการพานักกีฬาเนี่ยไปศึกษาดูงานแล้วก็ไปเล่นวอลเลย์บอลกับทีมชั้นนำระดับโลกนะปีที่แล้วเนี่ยพาไปที่ประเทศญี่ปุ่นมาแล้วนะแล้วก็ปีนี้เนี่ยโอ้โหไปไกลหนักกว่าเดิมนะไปในยุโรปเลยนะครับทั้งอิตาลีออสเตรียแล้วก็สวิตเซอร์แลนด์นะครับผมนักกีฬาที่จะเดินทางไปเนี่ยเขาจะให้ไปทั้งหมดสิบแปดคนทีมชายสิบแปดคนแล้วก็ทีมหญิงสิบแปดคนรวมกันเป็นสามสิบหกคนด้วยกันนะครับไปกันเยอะมากรวมไปถึงทีมงานผู้ฝึกสอนด้วยปีที่แล้วที่ไปญี่ปุ่นเนี่ยก็เดินทางไปซ้อมกับสโมสรในญี่ปุ่นนะ Panasonic Panthers หรือที่อื่นๆน่ะนะฮะก็ได้มีการไปเปิดประสบการณ์ไปดูว่าสโมสรต่างประเทศเขาเป็นมากันยังไงอะไรพวกเนี้ยนะฮะก็ถือว่าเป็นโครงการที่ได้รับการสนับสนุนนะครับจากทางการกีฬาแห่งประเทศไทยแล้วก็กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติด้วยนะตอนนี้ก็มีการประกาศรายชื่อนักกีฬาที่จะได้ไปแล้วนะครับประกาศรายชื่อเนี่ย ในครั้งแรกเนี่ยประกาศทั้งหมดเก้าคนนะทีมชายเก้าคนแล้วก็ทีมหญิงเก้าคนด้วยกันนะครับตอนนี้เก้าคนของทีมหญิงเนี่ยประกาศออกมาแล้วนะครับประกอบไปด้วยวริศราศรีทาเลิศจากโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยาหกนะครับกนกพรแสงทอง จากสุพรีมทิพยชลบุรี อีเทค หรือว่าวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการวิทยาพระพิชยาพลธรรมนะครับผมจากนครราชสีมาคิวมินซีวีซีหรือว่าโรงเรียนสุรานารีวิทยานะครับผมกัญญาลักษณ์คำวงนะครับจากนครนนท์นะครับมีสุภาวดีพันธ์วิไลจากสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทคแล้วก็โรงเรียนเทศบาลเมืองพัทยาเจ็ดต่อมานะครับวิสรุตาเสงนานะครับจากนครนนท์นะรวมมาถึงศศิธรเจนตะโรงเรียนสมานคุณวิทยาทานนะครับจังหวัดสงขลาแล้วก็ภัทรวดีคำนวณนะครับจากนครนนท์นิชกรวันศุกร์นะครับจาก อาร์ เอส ยู วี ซี แล้วก็โรงเรียนเทศบาลสามวัดชัยนาวานส่วนทีมชายประกอบไปด้วยณัฐวัฒน์หมื่นนาราจากเกษตรศาสตร์ วี ซี นะพานุพงศ์นิวัฒชาติจากท่าข้ามพิทยาคมไกรราชตุ้ยศักดาจากเมืองพลนะครับโชคชัยเสงเสียนจากขามทะเลสอวิทยาจังหวัดนครราชสีมานะกิตติพงษ์ชัยสวัสดิ์นะครับจากโรงเรียนเทศบาลหนึ่งเยี่ยมเกตสุวรรณสมุทรปราการธนพงษ์ทะเลด่วนนะครับจากสระบุรีวิทยาคมจังหวัดสระบุรีนะนพพรสัตย์ซื่อจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีภูมิพัฒน์สงไขจากเกษตรศาสตร์ วี ซี นะครับแล้วก็รุ่งวิไกรวลัยใจนะครับจาก ไอ ยู วี ซี นะครับนี่ก็คือรายชื่อนักกีฬาที่ประกาศออกมาทั้งเก้าคนนั่นเองนะครับทั้งทีมชายแล้วก็ทีมหญิงเลยนะ อ่ะซึ่งก็จะเหลืออีกทั้งหมดเก้าคนนะฮะอย่างที่บอกไปสมาคมเดี๋ยวก็จะมีการคัดเลือกตัวกันอีกทีนะครับแล้วก็จะมีการประกาศรายชื่อกัน ในวันที่เจ็ดมิถุนายนนะครับเป็นการประกาศรายชื่อล็อตที่สองนะก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะน้องๆแต่ละโรงเรียนก็มีโอกาสนะก็อยู่ในโครงการของทางสมาคมอยู่แล้วก็เดี๋ยวคงจะได้คัดเลือกตัวกันไปรอบนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยสำหรับน้องๆที่จะได้เดินทางไปร่วมฝึกซ้อมกันนะฮะกันที่ประเทศในยุโรปเลยนะครับสามประเทศเลยนะทั้งอิตาลีสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ที่ออสเตรียด้วยนะนะครับก็หวังว่าจะเป็นการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่ดีสำหรับน้องๆนะครับผมแล้วก็นำมาพัฒนาฝีมือตัวเองนะฮะแล้วก็เพื่ออนาคตต่อยอดสู่ทีมชาติไทยต่อไปนะครับสำหรับตอนนี้นะครับทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ได้มีการตัดตัวเรียบร้อยนะฮะสำหรับน้องๆกีฬาที่จะเดินทางไปทำการแข่งขันวอลเลย์บอลยุวชน ยู สิบแปด นะครับที่จังหวัดนครปฐมทั้งสองรายการนะครับในการแข่งขันวอลเลย์บอล Princess Cup นะครับวอลเลย์บอลอายุต่ำกว่าสิบแปดปีแล้วก็เป็นการแข่งขันยุวชนชิงแชมป์อาเซียนด้วยนะครับที่จังหวัดนครปฐมนะในวันที่แปดถึงสิบสามมิถุนายนนะครับก็ตอนนี้ตัดตัวออกมาทั้งสิบสี่คนแล้วนะอ่าแต่ว่าทางสมาคมยังไม่ได้มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแต่ว่าตอนนี้ตัวน้องๆนักกีฬานี้รู้แล้วแหละว่าใครติดใครไม่ติดก็เดี๋ยวเราจะได้ติดตามกันนะครับรายการนี้แข่งก่อนนะครับแปดถึงสิบสามมิถุนายนแข่งทุกวันนะไม่มีวันพักวันที่แปดถึงสิบสองเนี่ยเป็นการแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่มขณะที่รอบวันที่สิบสามเนี่ยจะเป็นเกมในนัดชิงชนะเลิศถือว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงกับน้องๆนักกีฬานะเพราะว่าทัวร์นาเมนต์มันแข่งติดกันหลายวันเหลือเกินแข่งติดกันหกวันเลยน่าจะเป็นงานหนักสำหรับทีมนักกีฬาของเรานะเพราะว่าจบการแข่งขัน Princess Cup เราก็ยังต่อด้วยนะครับการแข่งขันยุวชนหญิงอายุต่ำกว่าสิบแปดปีชิงชนะเลิศแห่งเอเชียสองพันยี่สิบสี่ที่นครปฐมต่อเนื่องเลยในวันที่สิบหกถึงยี่สิบสามมิถุนายนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยรายการ ยู สิบแปด เนี่ยประกาศตัวมาแล้วนะฮะแล้วก็ เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับสำหรับทีมในชุดนี้ทั้งสองรายการนะครับน่าจะเป็นงานหนักพอสมควรนะสำหรับทีมชาติไทย ยู สิบแปด นะครับแล้วก็ทางสมาคมจะมีการจัดงานแถลงข่าวในวันที่สามมิถุนายนนี้นะครับผมเดี๋ยวเราคงได้ทราบรายละเอียดเพิ่มเติมของการแข่งขันทั้ง Princess Cup รวมไปถึง ยู สิบแปด ชิงแชมป์เอเชียกันอีกทีหนึ่งนะครับก็รอติดตามชมกันได้ถ่ายสดน่าจะมีนะครับกับทาง ที วี เอ Channel ทาง YouTube นะครับปิดท้ายกันในข่าวของทีมยุวชนเยาวชนนะครับกับข่าวของการแข่งขันวอลเลย์บอลเยาวชน พี อี เอ นะครับชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยปีนี้ทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยได้มีการประกาศเปิดรับสมัครทีมที่จะเข้าร่วมทำการแข่งขันแล้วนะครับผมซึ่งปีนี้วอลเลย์บอล พี อี เอ เดินทางเข้าสู่ปีที่ ยี่สิบ ของการแข่งขันแล้วนะครับแล้วก็เป็นปีที่ สี่สิบ ของรายการในรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีด้วยนะฮะการแข่งขันประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็ยังเป็นการแข่งขันชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีด้วยนะครับตอนนี้ก็ประกาศเปิดรับสมัครเป็นที่เรียบร้อยนะก็เป็นทัวร์นาเมนต์ที่ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่ที่สุดรายการหนึ่งของประเทศไทยนะครับผมทางสมาคมก็เปิดรับสมัครในระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมปิดรับสมัครในวันที่ สิบห้า มิถุนายนนะครับผมแล้วก็การแข่งขันในรอบคัดเลือกเนี่ยจะมีทั้งหมด เจ็ด ภาคเช่นเดิมประกอบไปด้วยอีสานตอนบนอีสานตอนล่างภาคตะวันออกภาคใต้ภาคนครหลวงภาคกลางแล้วก็ภาคเหนือนะครับซึ่งแต่ละภาคจะคัดเอาทีมอันดับหนึ่งแล้วก็อันดับสองนะครับแชมป์กับรองแชมป์ของแต่ละภาคผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายนะครับผมรวมไปถึงทีมแชมป์เก่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็ทีมเจ้าภาพด้วยนะครับจะได้สิทธิ์เข้าร่วมทำการแข่งขันโดยอัตโนมัติรวมเป็น สิบหก ทีมนะครับในรอบสุดท้ายของวอลเลย์บอล พี อี เอ แชมป์เก่าของรายการนี้เมื่อปีที่แล้วประเภททีมชายนั้นเป็นโรงเรียนขามทะเลสอวิทยาก็ได้แชมป์กี่สมัยแล้วไม่รู้ เจ็ดแปด สมัยแล้วมั้งนะฮะแล้วก็อีกทีมก็คือโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยาหกที่ได้แชมป์ไปแล้วหลายสมัยเหมือนกันจำไม่ได้แล้วเมื่อก่อนที่จำได้อยู่แต่ตอนหลังในความจำเริ่มเลอะเลือนไปหมดแล้ว <laughs> เอาแล้วนครนนท์นี่ได้มาหลายสมัยนะแล้วก็ขามทะเลสอทีมชายนี่ก็ได้มาหลายสมัยหลังจากที่แบบขามทะเลสอห่างหายมานานนะกับถ้วยนี้ก็ได้ครั้งล่าสุดก่อนที่จะเป็นปีหกหกเนี่ยก็คือเมื่อปีห้าแปดนู่นเลยนะฮะสำหรับปีนี้การแข่งขันในรอบคัดเลือกจะเริ่มเล่นกันที่ภาคเหนือนะครับที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะนะครับระหว่างที่สามถึงสิบกรกฎาคมนะครับผมแล้วก็รอบชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยนะฮะจะแข่งขันกันที่จังหวัดตรังนะครับโรงยิม สี่พัน ที่นั่งสนามกีฬาเทศบาลนครตรังแล้วก็ยิมเนเซียมหนึ่งสนามกีฬานครตรังจังหวัดตรังระหว่างวันที่สามถึงสิบตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับติดตามมาดูนะครับทัวร์นาเมนต์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งรายการแจ้งเกิดสำหรับนักกีฬาหลายๆคนนะนักกีฬาทีมชาติไทยแทบจะเรียกว่าเกือบทุกคนแหละนะครับคือน้อยมากน้อยมากที่จะไม่ได้เล่นในรายการนี้นะครับแต่ส่วนใหญ่ก็คือผ่านทัวร์นาเมนต์นี้มากันเกือบทุกคนอยู่แล้วนะครับก็ติดตามชมกันได้นะครับสำหรับในวอลเลย์บอลเยาวชน พี อี เอ นะครับชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยปีนี้ปีที่ยี่สิบแล้วนะครับผมมาทำงานปีแรกเนี่ยการแข่งขันครั้งที่เก้านะครับปีนี้ครั้งที่ยี่สิบรู้สึกแก่มากนะ <laughs> ติดตามกันได้นะครับรายการนี้สนุกแน่นอนนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเรื่องราวของทีมยุวชนเยาวชนนะครับทั้งรายการในประเทศทั้งรายการต่างประเทศก็นำมาฝากกันในคลิปนี้นะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเราวอลเล่ของเราด้วยนะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ